เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาตโดยพุทธทาสอินทปัญโย การงาน อันการงาน คือค่า ของมนุษย์ ของมีเกียรติ สูงสุด อย่าสงสัย ถ้าสนุก ด้วยการงาน เบิกบานใจ ไม่เท่าไร รู้ธรรม ฉ่ำซึ้งจริง ตัวการงาน คือตัวการ ประพฤติธรรม พร้อมกันไป หลายสัม มีค่ายิ่ง ถ้าจะเปรียบ ก็เหมือนคน ฉลาดยิง นัดเดียววิ่ง เก็บนก หลายพกเอ่ย พุทธทาสอินทปัญโย